สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูแตงรุ่นใหม่นะจ๊ะรุ่นใหม่ แต่ทางฝั่งนี้จะเป็นแตง แตงค้างหรือว่าแตงยาวแตงแอเขาเรียกแตงแอที่บ้านเรียกแตงแอ แต่ลูกมันจะยาวๆหน่อย นี่คนทำค้าง นุ่น ทำอยู่นุ่น กำลังจะทำค้างยังไม่ได้ขึ้นตะข่าย นี่ทำค้างแตง แตงรุ่นใหม่จะกำลังทำ แตงคนละอย่างกับแตงกวาน้อยแล้วนะจ๊ะ อันนี้เป็นแตงยาวแตงแอ แตงแอนะจ๊ะนี่ กำลังจะขึ้นค้างแล้วจ้า นี่ต้น นี่ต้น ครั้งที่แล้วถ่ายต้นแตงกวาเราอันนี้ไม่ใช่แตงกวานะจ๊ะ แต่เป็นแตงแอแตงลูกยาวๆอ่ะ แตงลูกยาวลูกยาว ครั้งที่แล้วเป็นแตงกวาที่เราถ่ายไป อันนี้เป็นแตงแอ แตงทำค้าง แตงอะไรเราก็ทำค้างทุกอย่าง เพราะว่าเป็นการเก็บง่ายเก็บคนเดียวก็เสร็จ เก็บได้เยอะด้วย อันนี้ นู่นฝั่งโน้นเป็นแตงกวา ฝั่งโน้นที่เราถ่ายไปคือแตงกวา อันนี้เป็นแตงแอดคือแตงยาว เราจะทำเอาเองทุกอย่างจ้าคนทำก็อยู่ทางนู้น ฝั่งโน้นคนทำคนถ่ายอยู่ฝั่งนี้ นู่นคนทำ คนทำค้าง อยู่ไกลซะได้เปรี้ยวเลย เราก็ มาถ่ายอย่างเดียว มาถ่ายมาถ่ายอย่างเดียว นู่นนู่นต้น คนทำ สวยไหมคะ กำลังสวยค่ะต้นต้นกำลังสวยงาม ต้นกำลังสวยงามเลยจ้า กำลังจะทำค้างฝั่งนี้ยังไม่ได้ทำ กำลังจะขุดหลุม เราต้องเอาแสลงทำนี่ ทำหลุม ไปฝั่งนี้ยังไม่ได้ใส่หลัก ฝั่งนี้ใส่หลักแล้ว อันนี้ใส่หลัก แต่ฝั่งนี้ยังไม่ได้ใส่หลัก เราจะพูดเหมือนกันไหมคะ ถ้าใส่หลัก ทำหลักทำตะข่าย พูด ภาษาพื้นบ้านของ บ้าน ของบ้านเราคือถ้าตั้งหลักแล้วนะจ้า นี่ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้าชมคลิป คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า ขอบคุณมากๆเลยจ้าที่เข้ามาชมคลิปกันจ้า